ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามช่างเบิร์ดอยู่ในช่อง YouTube นะครับหรือว่าติดตามกันใน Facebook นะ Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ มีมีดนะครับแคมเล็กนะครับใบ8นะครับด้าม5นะครับ ก็ เปิดคมครึ่งใบนะครับเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีกัดคอทองเหลืองนะครับ กบโดยไม้เสมสารฝังบุตรอนุเรียบอยู่ 4 จุดนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับขึ้นรูปนะครับ จาก เหล็กโรตารี่นะครับนี่ดูใบนะครับ สวยๆนะครับ8นิ้วนะครับพกพานะครับ ครับโจทย์ก็คือนะครับเพื่อนนะครับ ใน Facebook นะครับสั่งมานะครับเล่มนี้นะครับของ พี่นิรุตนะครับ หรือว่าเพื่อนรุตนิรุตนะครับในสั่งมานะครับเล่มนี้ มาดูความหวานความคมกันนิดนึงนะครับนี่ครับสถานยุทธภพครับหวานเจี๊ยบครับ นะครับ ก็จะติดรถนะครับ เอาไว้ซอยเนื้อซอยจุอะไรอย่างนี้แหละครับเนาะ เพื่อนนะครับใบ8นะครับกว้างกับนิ้วกว่าเกือบ2นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ งานกัดคอนะครับมีนะครับคอกัดทองเหลืองอยู่นะครับ มีช่างเบิร์ดนะครับเล่มนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมไปส่งให้กับ เซรุตนะครับ ก็เตรียมรับนะครับนี่ นะครับพร้อมส่งให้วันนี้เลยนะครับ เป็นงาน ผิวไฟนะครับ เปิดคมนะครับ ขาวครึ่งใบนะครับ อันนี้นะครับ พร้อมกับซองหนังนะครับซองหนังนะครับ นี่ครับซองหนัง ใส่เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปฟุบนะแล้วก็ ล็อกด้วยนะครับ นี่ พกติดรถติดลานะครับนี่ เบาๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์กด Subscribe ครับ กดติดตามให้ช่างเบิร์ดนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอสวัสดีครับนะครับ ซึบ